ก็ติดต่อเข้ามานะครับปืนเรามีหลายแบบหลายรุ่นหลายราคานะครับ 0972688650 นะครับ ใครต้องการรุ่นไหนก็ลองกดเข้าไปดูคลิปวิดีโอในช่องนะครับ คลิปเต็มในช่องนี้นะครับ มีหลายแบบหลายรุ่นหลายราคานะครับ ตัวนี้ราคา 2,000 นะครับ ตัวนี้ เป็นรุ่น 20 นะครับ รุ่น 20 รุ่น 20 นะครับ ตัวนี้ ราคา 2,000 นะครับ ต่อมาเป็นรุ่นไม้กระถินเทพานะครับ 4 ตัวนี้นะครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ จากตัวนี้ถึงตัวนี้ 4 ตัวนี้ราคา 1,690 บาทนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นไม้ประดู่นะครับ ทรงกำคอนะครับ จากตัวนี้ถึงตรงนี้นะครับนี่ครับ 6กระบอกนะครับ กระบอกละ1,890 บาทนะครับ เป็นงานไม้ประดู่นะครับ แล้วก็จะมีรุ่นจัดโปรนะครับ 1,000 จากราคา 1,700 บาทเหลือ 1,500 บาทนะครับ เป็นกำคอนะครับ ส่วนมือสอดนะครับจาก 1,799 นะครับ ลดเหลือ 1,599 นะครับตัวนี้ งานที่เอ่ยมาทั้งหมดเป็นระบบเดียวนะครับ ใครอยากได้ 2 ระบบเพิ่มเงิน 200 บาททุกแบบทุกรุ่นทุกราคานะครับ